คุณผู้ชมคะอย่างที่เรามักจะย้ำเตือนกันเสมอนะคะว่าอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการป้องกันโควิด สิบเก้า และช่วยการแพร่ระบาดได้คือการล้างมือบ่อยๆแล้วใส่หน้ากากอนามัยนะคะซึ่งหลายจังหวัดก็ได้ออกมาตรการให้เป็นกฎแล้วนะคะถ้าเกิดใครที่ไม่ทำตามเนี่ยเขาปรับจริงๆอย่างเช่นสุราษฎร์ธานีหรือว่าชัยภูมิเองที่เมื่อวานได้รายงานไปค่ะซึ่งเมื่อวานนะคะมีคนหนึ่งชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยศาลแขวงสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาก็ได้สั่งปรับแล้วจริงๆนะคะ พนักงานอัยการคดีศาลแขวงสุราษฎร์ธานียื่นฟ้องผู้ฝ่าฝืนไม่สวมหน้ากากอนามัยเป็นชายหนึ่งรายอายุ สามสิบเจ็ด ปีอาศัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามคำสั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรื่อง ประชาชนในพื้นที่สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกครั้งตลอดเวลาที่ต้องออกนอกเคหสถานหรือว่าสถานที่พำนักของตนโดยศาลมีคำพิพากษาปรับ สี่พัน บาทแต่ว่าจำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือเพียง สองพัน บาทเท่านั้น ส่วนที่กาญจนบุรีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ลงนามในคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดให้ประชาชนทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่ออยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชนหรือว่าไปตลาดนัดและตลาดน้ำทุกๆแห่งซึ่งก็มีผลบังคับใช้ทันทีหากฝ่าฝืนจะมีการปรับ สองหมื่น บาท หลังจากมีการประกาศออกมาพบว่าตามตลาดสดหรือว่าตลาดนัดและตลาดน้ำต่างๆประชาชนก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีนะคะมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างพร้อมเพรียงรวมทั้งมาตรการเว้นระยะห่างและการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่ตลาด เช่นเดียวกับที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะก็มีคำสั่งจับปรับผู้ที่ไม่สวมแมสออกนอกบ้านเช่นกันนะคะสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่เรากังวลคือวัคซีนไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
ครับ
ที่เราสามารถป้องกันตัวเองได้ก็คือล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ช่วยกันแบบนี้เลยล่ะค่ะอืม
อืม